สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านคะวันนี้จะพามาดักปลาซิวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขวด แล้วก็ เหยื่อของเราอาหารลูกไก่เล็กนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดักกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ก่อนอื่นขอใส่อาหารก่อนนะคะ พอดีไม่ได้เอาที่ตักมานะคะ กอกเลย นี่ค่ะไป เรามาใส่กันเลยดีกว่า เปิดฝา วันนี้น้ำเยอะ เอาน้ำใส่ ฝาปิด ไปค่ะ ไปดักขวดต่อไป นี่ค่ะ ดักเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ขวดแรกเราก็ดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปดักขวดที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะเข้าสักเท่าไหร่ นี่ค่ะ ขวดที่สอง ดูค่ะ นี่ขวดที่สองนะคะ ดูค่ะสภาพขวด หัวทิ่ม แต่ก็มีเข้านะคะ ดูข้างๆค่ะ โอ้ยแล้วสงสารขวดเหลือเกิน ตัวใหญ่นะคะ เต็มไปหมด ถือว่าเข้าดีนะคะเนี่ย ตัวใหญ่ๆด้วย มาเรามาส่องขวดนี้กัน สถานการณ์คืบหน้าไหมโอ้ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมคือข้างๆนะคะ ยังไม่ได้เข้า นี่ค่ะ เก็บขึ้นมาแล้ว1ขวดค่ะ นี่ได้ขนาดนี้เลยนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปเลยนะคะ โอ้ ว่าจะเก็บ พอมาดูอีกทียังมีเข้าอยู่ ได้เวลามาเก็บขวดกลับกันแล้วนะคะ ขวดแรกเราเก็บขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ขวดแรกของเรา มา ขวดที่สอง พอได้ค่ะ ตัวใหญ่ๆดี ไปเก็บขวดที่3กันต่อเลยค่ะ ค่ะ ขวดที่3เราเก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ใช้ได้ ไซส์สวยๆ โอเค สุดยอดค่ะ ไปค่ะ ไปขวดที่4เลยค่ะ มาค่ะ เรามาเก็บขวดที่4กันนะคะ โอ้ย ยังออกเข้ากันอยู่เลย ยังเข้าไม่หยุดเลยอ่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเก็บขวดแล้วนะคะ ขวดที่4ของเรา เก็บแล้ว นี่ค่ะ พอใช้ได้ค่ะ นี่ สุดยอดเหมือนเดิมค่ะ ใช้ได้ค่ะ สุดยอด สุดยอด ขวดที่4ของเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูขวดที่5กันนะคะ ไป จะได้ประมาณนี้หรือเปล่า ไปค่ะ มาค่ะ ขวดที่5จริงๆแล้วเขาคือขวดที่1ค่ะ <laughs> แต่เวลาเก็บกู้นี่เป็นขวดที่5ค่ะ เดี๋ยวทุกคนเข้าใจผิด เอ๊ะ ไหนขวดนี้เป็นขวดที่1ที่วางไม่ใช่เหรอ ประมาณนั้น <laughs> เก็บจากน้อยมาหามากค่ะ ไปเก็บกันเลยดีกว่า เย็นละ อึ๊บ นี่ค่ะ อุ้ยมาทางไม้ ลืมเอาไม้ออก นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สุดยอดเลย ไปค่ะ ไปขวดที่6เลยค่ะ จะได้สรุปกันค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ เรามาเก็บขวดที่6กันนะคะ ขวดสุดท้ายค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ใสสวยๆตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปสรุปกันค่ะ มาค่ะ มาสรุปผลงานดักปลาซิว6ขวดนะคะ เอาขวดน้อยก่อน มาขวดนี้กันนะคะ ตัวใหญ่ๆดีทั้งนั้นเลย ขวดสุดท้ายนะคะ ตัวใหญ่ๆเหลือเกิน โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนะชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเมียพรานบ้านนอกด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ